อย่าพูดอะไรนะโมที ข้อหนึ่ง บวกสอง ลบหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งตอบ ข้อสอง บวกสาม บวกหนึ่ง ลบสอง ลบหนึ่ง ตอบ ข้อสาม บวกหนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสาม ตอบ ข้อสี่ บวกสาม ลบหนึ่ง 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 ตอบ ข้อห้า บวกสาม บวกหนึ่ง ลบสอง ลบสอง ตอบ ข้อหก บวกสอง บวกสอง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ตอบ ข้อเจ็ด บวกสี่ ลบหนึ่ง บวกหนึ่ง ลบหนึ่ง ตอบ ข้อแปด บวกสี่ ลบสอง ลบสอง บวกหนึ่งตอบ ข้อเก้า บวกสี่ ลบสาม บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง ตอบ ข้อสิบ บวกสี่ ลบสอง ลบสอง บวกสาม ตอบ